คนที่แบบใต้ตาดำมาตั้งแต่เด็กนอนเต็มอิ่มแล้วแต่คนก็ทักว่าแบบทำไมตาดำหมิวหนีแพนด้าอะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะหมิวนะคะอติยามีสีผ่อง ดาวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วันนี้หมิวมาอยู่ที่ AIC Clinic นะคะ มาปรึกษาคุณหมอเรื่องการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าคุณหมอจะให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาอะไรให้กับหมิวบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ก็คือวันนี้หนูมาปรึกษาเรื่องใต้ตาดำมากเลยค่ะว่ามันมีวิธีแก้ยังไงบ้างอะคะ
สำหรับเคสน้องหมิวเองเนี่ยเป็นไม่ได้รุนแรงนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นตรงใกล้ๆขอบตาเลยนะครับ เราจะใช้ฟิลเลอร์แค่หลอดเดียวก็พอ เป็นตัวที่มีเนื้อนิ่มและก็ละเอียด เวลาฉีดเข้าไปแล้วจะไม่เป็นก้อน ไม่มีปัญหาในแง่ที่ว่าบางคนฉีดเป็นลำเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้มันมีความนิ่มและก็ละเอียด ก็จะเข้ากับเนื้อเยื่อตรงนั้นได้ดี พอฟูอิ่มแล้วก็เนียนขึ้นเนี่ยคราวนี้ก็ดูใบหน้าสดชื่น เหมือนแบบพักผ่อนเต็มที่ก็แก้ปัญหาที่เรามีได้นะ ก็อย่างที่เล่าไปแล้วแหละว่าเราแก้นิดเดียวเราก็จะสวยขึ้นมาเลย แล้วก็ เวลายิ้มนะครับก็จะมีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวหมอก็จะแก้ไขด้วยนะครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้วก็ออกไปข้างบนได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะหมิวนะคะอติยามีสีพอง วันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบหนึ่งสัปดาห์นะคะ ที่หมิวได้ไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากับทาง AIC Clinic มา หมิวรู้สึกว่าประทับใจเป็นอย่างมาก เราไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์หนาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนคือทาคอนซีลเลอร์หนามากเพื่อปกปิดใต้ตาตัวเอง ตอนนี้ค่ะทำให้หมิวรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นมาต้องขอขอบคุณคุณหมอทาง AIC Clinic นะคะทำให้หมิวนั้นรู้สึกมั่นใจมากขึ้นขอบคุณนะคะ